กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วย แหมวันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะครับพอดีว่าวันนี้ผม มีโอกาสได้ขับรถเที่ยวขับรถเลาะนะครับไปเจอร้านร้านหนึ่งนี่ได้พวกนี้มานี่เลย ลาบเนื้อนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น ต้มแซ่บเนื้อ แล้วก็ตำบักหุ่งสไตล์บ้านๆนะครับเหมือนตำอยู่ทุ่งนากันเลยทีเดียว ยงยี
อันนี้ผักแก้ม
อันนี้ผักอะไร ไม่รู้
ผักกาดผักกาดหินผักกาดฮอ
ไม่ใช่นะ
ผักกาดบ้านเฮาเอิ้นผักกาด
เอามันไม่รู้อ่ะ
มาซิม
ลองดู
อันนี้ ไอ้ลาบเนื้อสุก
ครับสุก
บ่กินแดงบ่กิน ดิบเด้อค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นเหมือนยอดชายนะครับไม่เอายอดชายแดกแล้วเป็นไทฟอยด์
เป็นไดแซ่บบ่
สุดๆ
ต้มเนื้อเปื่อย
ต้ม เครื่องในเพียบ นี่เดี๋ยวหาอะไรแปลกๆนี่
อันของแซ่บ
โอ้โหขมอำลำ ท่านผู้ชมงงไหมครับขมอำลำ มันขมขมอ่ะขมขมแบบอร่อยอ่ะ สุดยอด
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักพริกเด้อนี่บ่แม่นตำบักหุ่ง
ตามมึกพริกคักๆเลยเว้ยพริกแดงจึงคืงอยู่ หามึงเอ้ย
ต้องกินกับยอดผักกาด
แสบด่างแน่นอน ผักแก้มผักแก้ม สุดยอด เอาต้วยลงไป
ลงตัวจังซี่นี่ ลาบงัว
ยงยีปะเกียนแตกแล้วนะครับด้วยความเผ็ดของส้มตำ เหงื่อไหลไคลย้อย
แซ่บจ้ะไปสืบกันเด้อ
ร้านไหนก็ไม่รู้ไม่ได้โปรโมทให้
โปรโมทบ่แม่นดอก
เพราะเขาไม่ได้จ่าย
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง เพีย
โอ้ตัวเองเด่นน่ะ
กินมันต้องกินมือจ้ะถึงจะแซ่บมา
มากินข้าวน้ำกันเด้อเร็วเร็วเร็ว come on man come on man <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากบายสวัสดีครับเย้
ไป